ไปลุย
กลับมาเริ่มเลเวล1
ขออย่าเจอเหมือนไอ้ตาที่แล้วนะไม่เอาสามตัว
เออแม่งเป็นไปไม่ได้เลยที่กูงงมาก
เสียงอะไร ที่ไหนวะเนี่ย สถานีอวกาศเหรอ ไม่ใช่
stamina เราน้อยนิดเลยกัน
stamina อุ้ยเฮีย
อะไรอะพี่
ทีวี ทีวี jump scare กู หยิบมา เอาแตกเลย กดน้ำกินได้ไหม
แล้วพี่ซันเขาหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
รถไปไหนอะ
เอ้า
อ้าว
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
พี่ซันแน่เลย เอารถไปทำไม
เอาของเล็กๆไปวางไงเอาของเล็กๆไปวางเราจะได้ขนของใหญ่ๆได้
มันวางได้เลยใช่ไหม
ใช่
หมู
อ้าวอ้าว
อุบัติเหตุ
ผมดูแมปอยู่
โอ้ย มันเป็นห้อง
โอ้ย
วิจัยอะไรสักอย่างปะเนี่ย
เฮ้ย
ดีนะเลือดมันไม่ลด
อุ้ยผมว่าเอาไว้ข้างนอกก่อนก่อน
โอ้ยรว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 ย รวย รวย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  ของเยอะจัดของเยอะจัด
เฮ้ย
พี่พี่พี่ชิบหายแล้วพี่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 ของจริงนะชิบหาย
มาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไอเชี่ยมันไม่สนใจกูด้วย
มันเล็งของเราหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
ของแตกเว้ย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ยา โอ้ ทำไมกูตาย
พี่บอยยังอยู่ไหมเนี่ย พี่บอย
บอยแตกไปแน่ๆเลย
อู้
เอ้า
โอเค
อะไรวะ รู้ตายได้ยังไงอะอันนั้นอะ
เออตายได้ไงวะ
ไม่รู้ ตอนแรกยังอยู่ได้อยู่เลยนะผมก็ไม่ได้ขยับเลยนะ
คือเชี่ยเลยเนี่ยกูงงทำไมเราเล่นสามคนมันยากจังวะ เล่นกับไอ้สองคนนู้นทำไมมันชิวจังวะมันเลือกยังไงเนี่ยมันเล่นยังไง
เล่นไม่เป็นอะ
ต้องทำอะไรแน่เลย
ผม เฮ้ยผมได้วุธโบราณ
เออผมก็เล่นไม่เป็น
มาพี่
ก็มาดี
อาวุธโบราณผม
ขโมย
โอ้ เฮ้ยโอ้โห อาวุธทรงพลังที่สุดในโลก หยุดนะ หยุด เอ้ย โอ้ย
ผมตายยังไงวะเนี่ย เอาอยู่ดีผมก็ตายเฉยเลย
โดนพระแสงเลเซอร์เข้าไป
แม่งเอ้ย
ถือไม้อยู่ตายเฉยเลยโอ้โห
อืม อืม มันไม่มี setting เลยเหรอ แบบให้ง่ายขึ้นมอนเกิดน้อยลงอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวมันไม่สนุกไง
เราเจอแต่ละอย่างเราจะรั่ว
สดเลยสดเลย
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปุ่ม
เอา แล้วทำไมพี่
กูตกใจ หึ
เอ้า ดึงประตูออกเลยวะ
พี่ทันเลื้อนใหม่อ่ะ
ไหนทำไมมันเป็นยังไง
ทำของเขาพัง เจอแก้วหยก1,600บอนไซ1,100รวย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 
อ้าว 1,000เหลือเท่าไหร่
เหลือ10 บาทมั้งน่ะ
1,000ไอ้ยังไม่ชอบห้องนี้เลยว่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะมันจะเจออะไรอ่ะ
ไม่รู้อุ้ยแก้ว
อุ้ย
เฮีย 1,600
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูไปละ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แก้วผมทำแก้วแตก
เสียงตู้เปล่า
ไม่เสียงเหมือนเหล็กเอื้อนอ่ะเอาไม่ออก
โลอะไร
อ้าวเฮ้ย
ติดอะไรวะเฮียกูไม่ชอบเลยเปิดแล้วมันติดอ่ะกูกลัวมันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังกำแพงหลังประตู
อุ้ย 4,000 4,000
ไหนไหน
เอา 4,000
ไหนเอา
กูยกไปเองได้ปะ ยกไปคนเดียวน่าจะไหวปะ
โอ้โหเหี่ยวเลยเหี่ยว
เหี่ยวเลย
โอ้2,100
อู้
ไปลุย
เอ้า
วิ่งชนแล้วมันจะแตกวะ
แตกแล้วแตก
รวยรวยพี่รวยแค่นี้เราได้เกินมาแล้วเนี่ยเราเกินงบแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอารวยกว่านี้อีกนะ
เอาให้หมดเลย รูทหมดรูทหมด
ได้
เจอ
นาฬิกาทอง พี่ลิงลิงมันลิงลิงมันตีลิง
ลิงมันดิ้นลิงมันดิ้น
ลิงมันดิ้น ห้องแดงอะ
เตรียม
เฮ้ย
ทางหนีทีไล่ดีกว่า
ห้อง
นม
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยนมทุบมันทุบมัน
ฮะทุบมันยังไงอะ
จับมันยกยกแล้วก็ทุบ
มันทำอะไรเราได้อะ
มันจะทุบของเราให้ราคาตก
อ๋อ
ถ้ามันไม่มีของให้เราทุบมันเอ๊ะถ้ามันไม่มีของให้มันทุบมันก็จะทุบเรา
ผมเข้าห้องนั้นไปอะหน้าจอมันเป็นฝ้าเลยอะพี่เนี่ยห้องนั้นแหละ ไม่น่าใช่
เจอ อุ้ย
มันน่าจะเริ่มใหม่เลยมั้ง
$600 เอาเงินไปบังนา บังนาเฮียอะไรบังหน้า
เฮ้ยคุณถึงทำแบบนี้
พี่ซันไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่บอกหรอกนะ เฮ้ยมีสแลชด้วยว่ะ
โอ้โห
คุณทำอะไรอ่ะ
แอบมาแอบของหมดแล้วเอ้ยเนี่ยของคนละอย่างเลย มีแหวน
ของคนหลายอย่าง
เอ้าแหวน
อุ้ย
แหวนลิงกับเพชร
แก้ว
ไหนวะสีเหลืองอ่ะ
1,200
อุ้ย2,000ครับ2,000
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเลย
มันมีอีกอ่ะ
ผม มีอีกสองอย่างในห้องเนี้ยมีลิงกับเพชรอะ วางได้ไหมแบบมันพอวางได้ปะ
เร็ว
วางได้วางได้อยู่
มีของในตู้ไหมสรุป
ไม่มี
let's go
ราคาได้เท่าไหร่วะ
สอง
ผิดทางปะ
สองหมื่น
ผิดทางปะ ถูกปะไปทางไหนอะ
เออทางนี้ทางนี้
เออทางซ้าย
ทางนี้
ไปไงอะ
อ้าวที่หายปิดประตูถอยก่อนนะถอยก่อนได้ไหม
ยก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  ยกรถยกรถ ต้องช่วยกันอย่างหนักอะ
เอาไม่ออก อือ
ยกยกยกรถมา
นี่ยกมาฝั่งนี้นะยกมาฝั่งนี้เลย
ยกรถปะ
ทำไมมันไม่มาวะ
มาผมมาแล้ว
เออ
เอาไปขายด้วยแม่งเลย
เออประตูขายได้ปะ
เปิดแล้วหลุดเลยอะรั่วจัด นี่เอาเอา เอา
แล้วแม่งเอาเข้าไม่ได้เอาออก
เอาออกหลุด
โอ้โห อู้ฟูมาก
ลองเอาประตูไปขั้นดิ
แล้วผมเข้าไปเกิดอะไรขึ้นวะ
ตายดิ
ตาย เลือดเหลือหนึ่งเลยนะ ต้องเติมนะ
ออกเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยบ้าเฉียวหน้าไปเลย
โอ้โห จับโนมอุ้ย เฮ้ยดูดิผมจับโนม
พี่อย่าทำร้าย
จับโนมจับโนม
จับนม
จับโนม
จับนม
นี่ไงโนมแตกเลย
แปลกเลยอ่ะพี่
อืม
โหแล้วมาไม่หยุดเลย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกเต็มเลยพี่
เออมาไม่หยุดเลย
แล้วทำไมมันไม่วาร์ปอ่ะ พี่ชิบหายแล้วหัวมาหัวมา
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยนี่อันตราย
เร็วไปเร็วไปเร็ว
สุดแล้ว
ไปเร็ว
ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่มา
อะไรวะ
หัวกะโหลกหัวคน
อ๋อ
มันทำอะไรได้อ่ะ
คนแก่นะ
ใช่
มันทำอะไรได้
มันกัดมันไล่กัดเราเลยเว้ยทันทีที่เห็น
โคตรน่ากลัวเลยมันแล้วโหแล้วมันมา
แล้ว เราแอบอยู่แอบอยู่ใต้โต๊ะก็ไม่รอดเว้ยแม่งก้มลงมากัดได้แบบยัง
เป็ดนี่ทำอะไร
อันนี้กิน
ไม่รู้ดูดิ
มันเด้งอ่ะ
ดูเป็ดนะ
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ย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  15,000
โอ้ยมันคอมโบได้นี่หว่า
เฮ้ย
ลอยได้
เฮ้ย เหี้ยของจริง
นักเวท
เฮ้ยมันคอมโบได้เฮ้ย
เฮ้ยนักวิ่งไอ้เหี้ย
แต่อย่างแพงอ่ะอย่างแพงอะ เรามีตังค์เหลือเลยเนี่ยเราเอาซื้ออะไรดีเนี่ย
เอ้า แล้วทำไอ้นี่ได้ด้วยลอย ของลอย
อ๋อเออว่ะ ของลอยได้
และจะเอาระเบิดไอ้นี้ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
นะ
เอ้า
เอาไปด้วย
เอ้า
ไปเลย อยู่นี่อยู่นี่ เหลือมแปดอันอะ
ที่เหลือหนึ่งเลย
หรือไป
ทำไมมันต้องหันหลังเข้าอย่างนี้วะเจอ
เอ๊ะผมเอาไว้ตรงกลาง โอ้โหห้องอย่างมืดเลยอะ
มืดจริง
รูปโคตรหลอนนะพี่ซัน
ข้างในหลอนกูอีก ช่วยกูด้วย ช่วยกู
เสียงอะไรวะ อุ้ย
ลองยกกล่องดิ
เอ้าไปไหนแล้ว
พี่ตัวเฮียอะไรมาไม่รู้ตัวเฮียอะไรมาไม่รู้
เฮ้ยแล้วทำไมมันหมุนอย่างนี้
ตัวอะไรมาไม่รู้พี่ตัวเฮียอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะนะ
ตัวที่มันงับหัวผมอะ
อ๋อ แล้วมันมีวิธีเอาออกยังไงวะ
ปล่อยเลยปล่อยมั้ง ตัวโคตรน่าเกลียดเลย
มันมาอ้วกอะไรแถวนี้
แสดงว่ามันมีไอ้ตัวนั้นอยู่แน่เลยไอ้ตัวที่มันเป็นเส้นๆอ่ะ
แล้วมันแดกบวกกู
เสียงพี่เปลี่ยนด้วยอะโอ้อย่าหันมา
เสียงเปลี่ยนยังไงวะ
พี่ชิบพี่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 ชิบ
อุ้ยอะไรวะน่ะ
พี่พี่พี่
เอาไอ้นี่ยิงมันได้ปะ เอา ตัวเฮียอะไรวะน่า มีคนตายหนึ่ง โอ้ my god หุ่นยนต์อะไรวะ อุ้ย อยากจะเดินก็เดินมา แม่งเอ้ย จะเดินมาทำไม อย่าชน เดี๋ยวของพัง ไอ้หมอนี่ มันวิ่งเร็วปะวะ ไปไหนแล้ววะ เสียงอะไรวะ
เอาฮิปโปโปเตมัสไปแล้วเหรอ
นี่ไงฮิปโป
โอ้ตกใจหมด
นี่มันแรดนี่หว่าไม่ใช่ฮิปโป
อืม เอาเหรอเออแรดนี่หว่า กูหลอนเลย มาชุบชุบบาสก่อนนะครับ ผมเจอไหผมเจอไหตรงนู้นอ่ะ อันใหญ่มากเลยช่วยกันยก
โอเค อุ้ย
ผมเห็น มัน
อุ้ย
อุ้ย
พี่
อะไรอ่ะ
ถุงตัง
พี่ผมโคตรเหงาอ่ะ มันวิ่งไล่ตามอย่างเวียนน่ะโคตรน่ากลัว
มันก้มลงมาตีได้ด้วยเชี่ยผมตกใจมาก
ไอ้นั่นน่ะผมอยู่แอบข้างล่างมันควันยับเลย
จริง
ชี่มันน่ากลัวแล้วมันไอ้นั่นน่ะมันเจออะมันเดินอยู่อะพอเจอคนแล้วมันสับแล้วมันสับแล้ว
เฮ้ย
อืมสับแหลกเลย
มันวิ่งมาหาผมว่า
ช่วยยกอันนี้หน่อยครับ
สับแหลกเป็นหมูสับเลย
พี่บ้าบอกมา ช่วยยกหน่อยอะไร
ฮึบ
เขาไม่โคกหัวผมอะ
อืม
แล้วมันไม่ล้มเหรอ
เอานอนนอนนี้เลย
แล้วไอ้บอลคืออะไรนะ
ถุงตัง สวย
เดี๋ยวผมเป็นโรคมนุษย์ฮะ
ตรงนี้แม่งเต็มเลยนี่หว่า มีมงกุฎด้วย
แก้ว
อุ้ย
คืออะไรอะขยับนิดหน่อยแตกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
หัวโขก
ทางนี้ป่ะทางนี้ต้องมีที่ขายแน่เลย อ้าวเชี่ยกูหลอน
มันมีที่ขายหลายที่เหรอ เสียงใครขำอ่ะ
ไม่ใช่ผม
อันนี้
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวตุโลกหัว
600 มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่แน่เลย
2,000ผมโขกแล้วเหลือ1,000เลยเฮ้ยกล่อง 4,000 พี่
ไอ้ตัวเป่าเป่า
เอาแล้วผมรำไม่หยุดเลยผมรำไม่หยุดเลย พี่ พี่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 
ฮะ
ใครตัวนี้ตัวอะไร
เสียงอะไรวะ
ผมว่าห้องนี้ขาย
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่านไม่ทัน โอ้โห
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคน
ไปยังวะ
ฟันก็ยกมา
ไอตัวนั้นเหรอไอตัวหุ่นไลกา
เฮ้ยมันอยู่กับผม
อืมรายการ
ตัวนี้มันอยู่กับผม
ยกอีก
ไอ้บ้าบอ บ้าบอมากๆ What?
ตายมั้ยน่ะ
มีคนตายแล้วคนหนึ่ง
หายไปแล้ว3,000นะหายอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
หายผมเขียนแล้วมันร่วงอ่ะ
มันมีจุดขายสองที่เหรอ เลข1 2 3มันคืออะไร
หนึ่งสองสามไหนอ๋อ ช่องเก็บของ
แล้วมันเก็บยังไงวะ
ไม่รู้มันต้องมีดาบมีปืนมีอะไรงี้มั้ง ผมไม่แน่ใจ หรือระบบมันยังทำไม่เสร็จกันมา
คือ ไอ้แท่นเนี้ย
อ่ารู้สึกสดใหม่
อะไรวะ มันเป็นควันอย่างนั้น
เออ
ไปบวกกับไอ้นั่นน่ะไม่มีอาวุธโคตรน่ากลัวเลยนี่ไง ระเบิดเสร็จผมละเรากลับปะ
จับอ่ะ
ได้ไหมเรียกผมฮิวรัวๆเลยเหรอ
เนี่ย กดระเบิดแล้วก็กดเลขอะ ไม่รู้ไงไม่รู้
อ๋อนี่ไงเก็บระเบิดแล้ว
กดจิ้มที่หลังคอฮิวเพื่อนได้
มาดิไอ้เหี้ยมึงมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงมามึงมา
What อยู่ๆก็เกิดขึ้นแล้ว What เมื่อกี้มันอะไร ทำไมมันวิ่งมาท่านั้นวะ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก ยังอยู่ไหมเนี่ยสองคนอะ แล้วกูมีที่หลบที่ไหน ไปเถอะ ไปเถอะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
พี่บอยอ่ะ
ตุยแน่เลย
นี่ไงเห็นป่ะเห็นป่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
ตามหลังมันไปตามหลังมันไป
ผมถือระเบิดอะผมถือระเบิดแล้วมันระเบิดอัดหน้าผมไม่เชื่อ
เก็บใจไม่ได้ เก็บใจไม่ได้ให้พร้อมเตรียมวิ่ง
มันระเบิดได้จริงใช่ไหม
อ้อมไปอีกห้องไปทางแล้ว เอ้ยอ้าวชิบหายทางเดียวนี่หว่าเวรละ เก็บเตรียมใจไม่ได้ให้พร้อมมันไปบ้านเราแล้ว
เมื่อกี้แม่งไม่มีที่หลบ
แล้วรอดได้ไง
มันคือ
ไอ้เหี้ย
หลังกำแพงอยู่
ระ ระเบิดโคตรเวรเลยระเบิดอัดหน้าผม เหลือแต่หัว
เฮ้ยเนี่ย ถ้าเราฆ่ามอนได้เราก็จะได้ demon ทองมา
เอ้า
อ้าว
เอ้า
เอ้าพี่โอ้
มันขายไม่ได้แล้วนะมันขายไม่ได้แล้วไม่มีที่ขายให้มัน
ผม ผมยืนนิ่งๆอะผมช็อตแรก
อืมวันนี้มีดาบอันนี้อะไรเนี่ยกระทะเหรอเอ้ยกระทะจริงด้วย
ฟอส
โปงโปง
เอาเอาเฮ้ยพี่ใจเย็นเอาดาบไปว่าผมอยากฆ่ามันว่ะ
โปง
เอาดิ
Fighter
เท่าไหร่
Zero Gravity
อู้ 24เลยเหรอ
โคตรแพงอะ มันฆ่าผีได้แน่ๆนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
โอ้โหพี่ดาบมีอายุด้วยอะ
ดาบมีอายุ
หืม มีด้วยเหรอ
เออมีดูดิ
อ้าว
เหมือนเป็นค่าอายุอะไม่รู้อะ
ไหนขอถือหน่อย
เนี่ยถือดีพี่
อ๋อ ฟันได้5 ครั้งเปล่า
ไอ้ค่าคงทนมั้ง แล้วเก็บเอาเข้ากล่องไม่ได้แล้วนะ
เข้าตัวไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยได้ว่ะ
กลัวด่านนี้มันไม่ชอบเลย
โดนแน่ละดานเนี้ย
เจอถังแก๊สปืนนี่หว่า ลองใส่ปะ
ไหนปืนไหนไหนปืน
พ่นไฟปืนพ่นไฟ
เอ้ยอ๋ออย่าไปคลิกไอ้ตรงนี้
อุ้ย
<laughs> นี่นะนะ
อุ้ยไอ้นี่ยิงผีได้ปะ
เออใช่ใช่ยิงผีได้มามามา
โอ้แต่มันเลงยากนะ
เออ
อุ้ยของพังของพัง400 บาท
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่ชิบหายแล้วพี่ดาบดาบดาบ
ไอ้เชี่ยกบ
เฮ้ยกบกบ
มา มามาดิมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ฆ่ามันได้
เฮ้ยอย่านะ
ดาบดาบดาบไปไหน
ดาบอยู่นี่
พี่เอาไปฟันมันฟันมันฟันมัน
มันอยู่ไหนวะ
ตัวปิวเลยตัวเหมือนปิวเลยอะ
มาดิซิงไหนอะ ไอ้ชิไหน
หันปืนใหญ่
ไม่เห็นได้เลย
หันปืน
กูจะตายแล้ว
เอา จะตายเลยเนี่ย ปืนใหญ่ยิง
เฮ้ยโดนโดนโดน
ยิง
เผามันเผามันเออ สวย
<laughs> ปืนใหญ่ไอ้เหี้ย
ได้ 4,000ฟรีวะ
มันเข้าระยะพอดีเลยยิงเลย
เชี่ยอย่างนี้ปืนใหญ่แม่งมีประโยชน์จัดเลยดูดูแล้วดูตั้ง
โคตรเจ๋งอะ
พร้อมยิงมาก
กูเอาไปจิ้มมันไม่เห็นทำ
เออ
damage เหี้ยอะไรเลย
ผมเอาไปจิ้มแล้วก็เด็นเลยอะ กระเด็นออกไปเลยไม่มีชั้นสองเลยพี่
หรือมันต้องฟาดแรงๆวะ
เออมันต้องแกว่งดาบด้วย
อุ้ยเด็กเด็ก
ฮะ
มันต้องแกว่งดาบเอาระดับ
ดูเด็กดูเด็ก
ไหนวะ
ดูเด็กดิดูไอเด็กเอ๋ออะ
ไหนเด็ก ไหนนะเด็ก
ฮะ
เห็นมั้ยไม่เห็นหรอก
นะนะ
ไม่เห็นอะ
ตรงประตูอ่ะอ้าวเฮียกูเห็นอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เชี่ยพี่
เฮ้ยอะไรอะ อ้าว <laughs> What อ๋อ
ไอเด็กอยู่ข้างหลังมึงไอเด็กอยู่ข้างหลังมึง
ฮะไม่เห็นมีเลย
เอ้าหายไปแล้ว
ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็ตาย เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้กันดั้มเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮียแม่ง งับใต้โต๊ะกูด้วยเออเออสวยเลย อ้าว
เฮ้ยปืนหมดปืนหมดไอ้เวน
มึงหมดเอ้าโว้ย
เออสวัสดีพี่
<laughs>
ผมไป
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมไปจ้อง หน้า ตัวหายไม่รู้อ่ะมันแล้วผมตายเลย มันเกาะอยู่บนเพดานน่ะตายเลย
ไอ้เหี้ยปืนหมดกูจบเลย
เชนนี่แม่ง
โอ้ผมตายอย่างโง่เลยพี่
ไอตัวนั้นแม่งเลียใต้โต๊ะได้ด้วยอ่ะ
ไอ้เชี่ย
ผมก็เพิ่งรู้
หมา แฮมเมอร์
แล้วไอเชี่ยนี่มันคืออะไรเนี่ย ค้อนตุ๊บติ๊บมาแล้วนี่ไง เออเออโอ้ยโอ้ย ตายเลย
แค่ถือผมถือ
โอ้ย
แต่ผมตายเลยค้อนยางอ่ะตายเลยอะไม่ได้เล่นเลย โอ้ยตัวแมงมุมโคตรน่าเกลียดเลย